หอม
ลืมลืมลืมปรุงของแซ่บของนัวั
ย ง
ยังใส่ใส่ลายเชฟลายเชฟเชฟน้อยเอาใส่ไปเลยจากแซ่บ
โอ้ ยโคตรแล้วพี่น้อง
แซ่บได้แม่เอ้ย
ไป ดีจ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้าวันนี้พามาแกงหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าหลังเลิกงานเนาะ น้องนุ้ยบอกว่าบ่ต้องทุบ บ่แซ่บแม่เอ้ยว่าซั่น
จ้ะแกงทั้งแนงวันนี้เลยหย่ำบุบบุบบุบโอ้เสียบขนาด
แซ่บน้องนุ้ย
จ้าใส่ปะนี่
ไม่ยังใส่นะลูก
ใส่ไข่มดแดงจ้า
ใส่ไข่มดแดงจ้าแล้วก็
ใส่มักบวบ
มักบวบ
ใส่เห็ด
เห็ดเข็มทองนะจ๊ะพี่น้อง
จ้า มีน้ำยานางเขาคั่นไว้เรียบร้อยเลยจ้ะกรอกใส่ขวดไว้แกงมันจะได้แซ่บๆนัวๆจ้า ไปเฮ็ดกันเลยนะพี่น้องเนาะหิวข้าวเราได้บัดนี้
ตักมักเพชร สิได้เพชรขะเบือเจ้าอีแม่
เดี๋ยวตำพริกนี่นี่ข้าวเบื่อกัน ไปเดี๋ยวตำแล้วจังให้เบิ่งเด้อ ใส่ละลายเลยกำใส่เผ็ด
อืมนางน้อยโอ้ยมักเพชรไปตาเพชรเถอะเนาะลูกเอ้ย
อืมใส่
เอามาจากสาวเย็นนะจ้ามักเพชรเนี่ย
พอ พอแล้วเนาะแม่เนาะ
เพชรกับเพชรย่านเพชรบ่ลูก
พอแล้วเนาะ อืม
เอาแล้วแต่
เอาค่อยใส่ลูกโดดเอา
ก็ใส่ลูกโดดเอา
จ้าถ้าไปมอกเผ็ดก็ใส่ลูกโดด
เอาแล้วแต่แล้วแต่
เผ็ดหลาย
แม่กินให้หมดละแกงหน่อไม้กินยำได้แซ่บยำหั่นจ้ะพี่น้องหน่อไม้นี่เนาะ
ตำพริกก่อนเนาะค่อยใส่ข้าวเบื่อ
อ่า จ้ะ มันตามเพชรไปตาเพชรไหนพี่น้องพวกน่ะ
ตำเผ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เผ็ดกันเลย
ไปตาเพชรไหนน้องน้อย
โอ้โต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 ระวังเด้อตาเด้อเบิ่งเอาเด้อตาไผตามันเด้อพี่น้องเด้อ
คือบ่ใส่พริกจังหน่อยอะลูกการเต้นนะ
ฮะ ใส่เลยนะ
มักบวบนี่ใส่กี่ลูกนะมักบวบอะ
สองสามลูกจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้อง มักเพชรไอ้มักบวบนี่ก็เอามาจากของสาวเย็นแล้วจ้ะ ไปหากุ้งกันวันนั้นละจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ใส่ตู้เย็นไปเนาะ แล้วเราค่อย อันนี้ซื้อมาจาก
ตลาดจ้ะ
ตลาดเนาะ
จ้ะน้องซื้อมาจากตลาด แยงแม่ไปเก็บแยงนะบอก
ยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายพี่ให้น้องคนเบิ่งก่อนเนาะ
เก็บแยงมาแกงใส่หน่อไม้โอ้ยเก็บสดๆ
น้องพามาเก็บผักขะแยงนำ อยู่หลังบ้านนะจ๊ะ ขะแยง เอามาแต่อีสานเฮาพี่น้อง งามด้วยจ้ะ กำลังขึ้นเนาะ เก็บกันเลยจ้ะเดี๋ยวน้องนุ้ยเพนรอ เก็บผักกระแยงใส่ก่อนพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องโอ้ยน่ากินขนาดเลยแดงใจวายเลยพี่น้องใส่กันเลยบ่ลูก
จ้ะ
ปรุงเลยเนาะเราค่อยเอาไปข้างหม้อ น้ำยานางจ้ะพี่น้องลงไปเขียวปัดเลยพ่อนะ โอ้ยเป็นตาแซ่บนะน้องนุ้ยเนาะ
แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บบ่
ทำเองแซ่บเองจ้า ใส่ไปเลยเห็ดกันเนาะ
อย่าภาพใส่เลย
สุดพ่อช่วยแต่บอก
ใส่ใส่เลยก็ได้
ใส่ไปโลดหน่อไม้มันต้มสุกแล้วใส่เลยเห็ดทัน
เนาะเพราะว่าจากไหนเขาก็แกง เพิ่นนะพี่น้อง พอคลุกกันโอ้เป็นตาแซ่บเนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้ะไปมา
ใส่ปลาแดกลืมใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยแนวแซ่บแนวนัวของเราด้วยนี่
นี่ของแซ่บเนาะ
พอก่อน ไว้ซิมหมูเนาะเค็มจางเฮา
ปลาร้าของแซ่บของเฮาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า
บวบลงไปโอ้ยสีสันน่ากินนะพี่น้องพูนะ สะออนสะออนจ้า
คนเนาะมาเลยจังหน่อยขอใส่ไข่มดแดงให้หมกบวบสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะโอ้กลิ่นหอมยั่วๆมาละเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้นะไปเก็บชะอมมาจ้ะพี่น้องใส่เนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า
อันนี้ชะอมจ้าพี่น้องเนี่ยชะอม แล้วก็ใบแมงลัก
ชะอมหรืออีเหน่าจ้า
จ้าชะอมและอีเหนากัน แล้วก็ นี่ขาดไม่ได้เลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ผักขะแยงโอ้ยอยู่ข้างล่างพี่น้องต้องค้นมือก่อนพี่เด็ อยู่ข้างล่างเลยจ้ะ แล้วโอ้ตกพร้อม ล่างใบน้องน้อย เบิ่ง มีผักขะแยง
ไม่หยัง
ใบแมงลักหรืออีตู่ของเฮา แล้วก็อีเหนาหรือชะอมจ้าพี่น้อง ซุปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงจ้ะไข่มดแดงกับยังเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย น่ากินน่ากินน่ากิน
พอแล้ว
เบิ่งสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องพอนะเอ้ยเอาไข่มดแดงลงลงเทลงเลยลูก
บวบสุกแล้วใส่ไข่มดแดงไปเลย
เทลงเลยโอ้ย
คนเนาะ
หอมได้พี่น้องหอมหอมหอม
อ่าลืมลืมลืมปรุงของแซ่บของนัวั
ย ง
ยังใส่ใส่ลายเชฟลายเชฟเชฟน้อยเอาใส่ไปเลยจากแซ่บ
โอ้ ยโคตรแล้วพี่น้อง
แซ่บได้ไหม
ปาด บ่แม่นตำบักหุ่งได้ลูก
เอาแกงมันก็ต้องแซ่บๆนัวๆแม่นบ่
เอาเอา
แม่นบ่พี่น้องถ้าบ่แซ่บบ่นัวมันก็บ่แซ่บเด้
มักของแซ่บของนัวบ่
อ่าใส่ไปเลยเนาะ อีเหน่านำ อีตู่นำ แยงนำ
เบิ่งสุกแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยหอมหอมหอม
แซ่บเด้อซิมมึงนะจ๊ะพี่น้อง
ดูนะ ชิมก่อน
ซิม
ไปตากินบ่จ้ะพี่น้อง
อืม แซ่บแล้ว
เข้าท่าบ่น้องน้อย
แซ่บจ้ะ มาถ้วยตักใส่เลยเนาะเด้อพี่น้องเด้อยั่วๆจ้า
เยอะๆจ้า
โอ้ย
เอา เยอะๆจ้านะ
มา พุ่นน่ะพุ่นน่ะแยงหน่อไม้เฮาเด้อพี่น้องเด้อยำกวบกวบอู้ยแซ่บขนาดเลยเด้อ
พี่น้องมาแล้วนะ
น้ำบกบวบเฮานี่ก็ได้โอ้ยไข่มดแดงสด
โอ้เนาะแต่แซ่บเนาะน้องน้อย
โอ้ยว่าแล้วก็น้ำลายไหลจ้ะ นี่แหละของแซ่บของนัวเฮาเด้นี่
จะซื้อกล้องก็ตัดไปไหมพี่น้องไฟเนาะบ่รู้เป็นหยัง
จ้ะ
น่าจะความร้อนบ่ได้ น่าจะทนความร้อนบ่ได้บ่ของสะลุงนี่ของถึกเนาะธรรมดาเนาะ พี่น้อง ว้าย บ่มีคำบรรยายเลยจ้ะพี่น้องพุ่นนะ
ไปไปกินข้าวแล้วบัดนี้กินข้าวกินข้าวจ้าไป
ไปจ้า
มาจ้ะพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เด้อจ้ะใส่เห็ดใส่เห็ด <coughs> โอ้ย
อืม อืม
น้ำแซ่บพี่น้อง แม่ยังบ่ต้อม
ไม่ไม่เพราะ
เข้ามากินน้ำเดียวมามามา
อืมเดินเฉยเสื้อ
แซ่บขนาดพี่น้อง มาแล้วจ้ะกินน้ำกันเมืองน้องนุ้ยบอกว่าบ่ต้อง บ่ต้องทุบแม่แกงอย่างเดียวว่างั้นนะ เอาแกงก็แกงแซ่บแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แซ่บจ้ะ
แซ่บ ก็เป็นหน่อไม้เนาะแม่นบ่บ่ต้อง
สนุยมักแบบบทุบ
บ่ต้องบ่กล้ากินน้ำ อื้อหือ
สนุยกินแบบนี้มันแซ่บกว่า
เอาท่าเนาะ
แซ่บแซ่บ แกงเองแซ่บเองจ้ะพี่น้อง
อือหือ แซ่บเนาะ เก่งหน่อไม้แล้วจ้ะพี่น้องมามามากินน้ำกันจ้ะ
ใส่ไข่มดแดงสดร้อนๆ
เอากินแบบบ่ต้องมียำผักอย่างกลับไปนอนลงเลย
จ้ะ
พูดนะ เบิ่งพี่น้อง
อืม
อืม คักขนาด
สดไข่มดแดง
อือหือ
อืม หมกบัว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
คักขนาด
แซ่บจริงๆทำเองแซ่บเองพี่น้องมาเด้อ
โอ้ยแซ่บ
โอ้
ใส่เห็ด ใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดง โอ้ย ขาดอย่างหนึ่งพี่น้อง ผักหวานจ้ะ จักจะไปหาซื้อใส่เนาะพี่น้องเนาะ หาซื้อยากยาก อืม ผักมันเลย
ครับ
ผักขนาดเลย ลองข้าวเหนียวครับพี่น้อง เป็นติ๊บเลยพี่น้อง โอ้ย
หนาวจ้ะพี่น้อง พูดเลยจ้า
เน่าเลยสิอมเฮาเตี้ย
จ้า อืมนี่
อืม
แล้ว
ครับครับพี่น้อง
ฮ้อนจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนขนาดฝนฟ้าก็บ่ตกนะพี่น้องเนาะ
ฝนบ่ตกจน เอียงก็บ่ออกแล้ว
อืมแห้งแล้งขนาดเลยปีนี้ ปาล์มก็บ่ค่อยดกจ้ะปีนี้ก็ อืมแซ่บ
ขอท่าแล้วน้องไหม
อืม มันใหญ่ลูกจังแซ่บ ทุบมันก็แซ่บแกงมันก็แซ่บเหมือนเนาะ
นี่ก็แซ่บไปอีกอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง รู้สึกมาเลย
เห็นกระเจ้าแกงก็เป็นแต่แซ่บกับแกงกินแหละเนาะ
บ่
อยาก
เห็นก็จะแกงไปแต่แซ่บวะเตี้ย
อืม
ก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง น้ำใบแบบบ่ต้องทุบเนาะ แซ่บเก่า
อืมตอนนี้แม่ว่า เผ็ดขนาดเนาะ
เบิ่ง
ลูกโดดก็มีเด้อ อืม พ่อหนักเหงื่อเต็มแล้ว
แกงหน่อไม้แกงอยู่ในห้องเลยจ้ะพี่น้อง <coughs> ห้องน้องนุ้ยเนาะเลยอยากมืดนะน้องนุ้ย เขาต้องใส่แสง
แกงข้างนอกวัด มันบุอืม
ฮ้อน ฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนเข้ากันอ่ะ
หมกบวบ อื
แซ่บ
ม
แบบนี้เลยพี่น้อง ลองหมดเลยจ้ะไผยังบ่ลองน้องนุ้ยเห็นว่า เห็นพี่น้องคนแกงบ่
จ้ะ
แล้วเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นนะแม่แม่แกงแบบต้องทุบเลยว่าซั่นนะ <laughs> เขาเขาไม่เหงาน้องงัดเข้าไป
เอาหน้า
เอาไรก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง เอาไรก็ได้
มาเด้อพออยากเด้อพี่น้อง อืมอืม ฮ้อน
ได้แล้วเนาะ เขาคำนี้เนี่ย ไป
โอ้ยฮ้อน
กินสองคนจนจะหมด น้ำจานนึงเลยพี่น้อง แซ่บน้องไหม
แซ่บมันมันหวานจ้ะมันหวานเด้แกงแบบเป็นแหนงนะบ่ต้องทุบมันหวานจ้ะพี่น้อง
อืม มักบวบกับบานพอแห้งแล้วลูก
เขาก็สิหมดติ๊บแกงหน่อไม้ก็ใกล้สิหมดหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องตักเทื่อสองแล้วเบิ่งแล้วแบบนี้
<laughs> แซ่บเนาะ
อืมแซ่บจ้ะ หิวข้าวแซ่บนะ
โอ้ยคักคักคัก
ไข่มดแดงกระแตกป๊ะป๊ะเลยปะแซ่บน่ะ
แซ่บ ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลนะจ้า สวัสดีจ้า
จ้า